ที่บอกแล้วว่าแรกๆอะแม่งทำยากทำไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ได้ว่าแต่แกต้องเปลี่ยนมัน ยกตัวอย่างนะเวลาที่ไปอย่างเนี้ย คุณจะใช้ข้างเท้าด้านใน เพื่อล็อกมัน หรือจะใช้ข้างเท้าด้านนอกเพื่อล็อกมัน ได้หมดเลย แล้วแต่ เพราะสุดท้ายเวลาที่วิ่งมาพี่ไม่รู้หรอกว่าบอลมันจะออกไปเลยไปไกลสมมติถ้ามันเลยไปไกลอ่ะข้างเท้าด้านในมันจะไปถึงไหม ไอ้ข้างเท้าด้านนอกจะไปถึงไหมไม่ถึง ต้องใช้เท้าด้านในเนี่ยในการตบปึ้งกลับมาเนี่ยแต่ถ้ามันสั้นนี่ถ้ามันสั้นตรงนี้พี่อาจจะใช้เท้าด้านในแต่ข้างนอกล็อกกลับได้เลยนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพยายามใช้แค่สองอย่างนี้ พยายามนะ หลายๆคนยังไปอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงกลับมาได้นะไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ว่าแต่พี่ต้องการให้มันฝึกแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม ไอ้การที่ดึงอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะดึงแล้วมันไม่ถึงก็ได้ ดึงแล้วมันไม่มาก็ยังได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่แกใช้ข้างเท้าด้านในนะ ต้นเป็นคู่ต่อสู้อยู่นู้นต้นเป็นคู่ต่อสู้ ดีไปคู่ต่อสู้เมื่อไหร่จะใช้ข้างเท้าด้านในเนี่ยพี่แม่งล็อกกลับ ปึ้งพี่แม่งตัวบังแล้วไปเล่นต่อ ถูกไหมพี่เอาตัวบังกลับมาแล้วเนี่ยพี่เอาตัวบังกลับมาบอลอยู่กับพี่แล้ว อ่ะพี่ใช้ข้างเท้าด้านนอก ฝั่งซ้ายนะพี่ล็อกปึ้งพี่แม่งพุ่งไปอีกแล้วไม่ได้ฟาวล์ด้วยนะไม่ได้ฟาวล์เพราะพี่บังตัวเอง เห็นไหมวิธีการความคิดวิธีการเล่น มันคนละเรื่อง แต่แกต้องทำมันถ้าแกไม่เริ่มทำมัน ข้างด้านในข้างด้านนอกแกจะทำไม่เป็นเลย อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทำนะพอมาถึงตรงนี้โอเคมาถึงตรงนี้ปึ้งเนี่ยเวลาที่มันล็อกปั้งแล้วเปลี่ยน speed ไปด้วยความเร็ว เหมือนที่อาจารย์แดงบอกอะ ถ้าเราล็อกตรงนี้